เราล่วงไปเลยนะล่วงไปเลยลงจง มันเหนื่อยเมื่อวานนี้เหนื่อยเหนื่อยมาก ขอบใจมากจ้า อยู่จนลงขอบคุณค่ะ ขอบคุณขอบคุณเหลืออีก4 นาทีจะลงแล้วนะขอบคุณค่ะดวงตาสวรรค์เห็นไหม โอ้ยถ้าเราปรับเปลี่ยนอย่างเงี้ยดวงตาเขาก็มาอย่างน้อยก็ได้ละพอแล้ว400-500ก็พอแล้วไม่ต้องเอาเท่ากับน้องรัฐหรอก <laughs> ของรัฐกินส้มใจตำแตงนะครูอ้อยตำแตงอะป้าเด้อของน้องรัฐอะนะขึ้นต่อหน้าต่อตาเลยอะ เป็นหลักหมื่นหลักนู่นนะนะโอ้ยของนางปังมากนั่นแหละต้องทำอย่างนั้นนะไม่ได้เสียหลายอะไรหรอก ออกไปแล้วก็ปรับเปลี่ยนคอนเทนต์แต่ของน้องรัฐได้น้องรัฐได้ <laughs> จะทำคอนเทนต์ได้ไหมแม่พวงนึกถึงว่าแม่พวงยังหัวเราะเลยน้องรัฐเอ้ย เอาลองทำดูนะลองทำดูนะ <laughs> ทำไปหลายๆสุดยอดใช่นั่นแหละเนี่ยของแม่พวงแค่นี้มันก็ได้ละ400-500นะโอ้มีอยู่วันหนึ่ง ขึ้นเท่าไหร่34 34ขึ้นแล้วนะ1,500โอเคอยู่ก็ขอบคุณนะคะดวงตาสวรรค์อยู่ข้างบนขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ขอบใจเป็นอย่างมากเลียนแบบครูอ้อยเลียนแบบแล้วก็ปรับเปลี่ยนเอาเนี่ยไปทำเหมือนแม่พวงก็ได้นะถ้าเหนื่อยจะทำกับข้าวนะเปิดอย่างเงี้ยแล้วก็ปรับเปลี่ยนอย่างเงี้ย เนี่ยตอนเนี้ยให้เดี๋ยวส่งให้ที่พี่จงทำให้อ่ะ เราไปดึงเอาภาพแพลตฟอร์มอื่นมาแต่เราต้องมีถ้าไม่มีเดี๋ยวแม่พวงส่งให้ก็ได้ ส่งให้เราไปปรับเปลี่ยนกันนะเราขึ้นคนละเวลาอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวจะส่งให้หลังบ้านก็ได้ เปลี่ยนไปหัดเปลี่ยนไปแต่ของน้องรัฐไปทำเวอร์ชันนะเถอะอย่าเอาเลียนแบบของแม่พวงเลย <laughs> เอาน้องรัฐไปทำเหมือนแม่พวงบอกกันเด้อ เบาดาวไปหลังบ้านแม่พวงแล้วใช่ไหม ภาพสวยมากใช่แหละนี่แหละมันเป็นธรรมชาติไงเรานึกถึงบรรยากาศที่ว่าเราเป็นเด็กๆอ่ะโอ้ มันได้อย่างเงี้ยไม่ต้องทำอะไรแล้วอย่างเงี้ย นะ ไอจะทำกับข้าวอ่ะ ก็ได้สวิงได้อะไรได้ข้องได้อะไรอ่ะก็ไปหาทุ่งนาแค่นั้นอ่ะได้ผักแว่นได้ปูได้อะไรมาก็ตำเนาะอย่างพริกก็ปลูกเอาเองอะไรเองอ่ะนะ ข้าวโพดข้าวแพทย์อ่ะอยู่หมดอะประมาณเนี้ยมันมีความสุขเราไปแล้วครับโอเคนั่นแหละเดี๋ยวแม่คงจะตามกลับอ่ะนะ โอเคไปบ้านหลังไหนก็ได้ ไปตรงไหนก็ได้เดี๋ยวตามกลับให้เด้อ ใช่นี่เลย แม่พวงไปเอาในกลุ่มมากลุ่มของแม่พวงเยอะแยะประมาณนี้อุ้ยเห็นไหมโอ้ยเห็นไหมใกล้จะลงแล้วขึ้นอ่ะ เนี่ยแหละขึ้นอ่ะถ้าเข้าแต่3เนี่ยเราจะได้เยอะอ่ะเนี่ย เขาบอกยิ่งขึ้นนานก็ยิ่งได้เยอะนะเพราะเขาเพิ่งมาดันฝั่งเราไงเพิ่งมาเอเชียไง มาฝั่งเราเขาก็ลังดันอ่ะนะช่วงเนี้ยของพี่จง 15,000 เลยคืนผ่านมาเนี่ยของพี่จงได้ 15,000 นะ ได้ 15,000 เลยนะบ่าวดาวก็ทำแบบก็แล้วกันเนอะบ่าวดาว เอาแบบธรรมชาติมาวางไว้เด้อ เอาแบบหาธรรมชาติมาวางไว้ ของหนูปกติ ปกติที่ไหน ขึ้นหลักห้าเหมือนกันแม่พวงไปดูแล้ว หลักห้าหลักหก ไปดูแล้ว ประมาณนี้ โอเคแม่พวงขออนุญาตลงเด้อทุกท่านทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เด้อใครอยากอันนั่นก็บ่าวดาวไปแล้ว แอดพากรไปแล้วคือถ้าไม่เม้มอ่ะ ที่แม่พวงไปทุกวันก็คือเราไปหาคนใกล้ๆเราอ่ะที่มาหาการเมมหลังบ้านอ่ะ ถ้าใครไม่เมมแม่พวงก็ตั้งหลักไปตรงนั้นอ่ะ แต่ถ้าไปก็ไปแค่คลิป short ประมาณเนี้ยเนาะถ้าคลิป short มันก็สั้นไป ถ้ามีเวลาเราก็จะจัดยาวประมาณเนี้ยอย่างสามเครื่องนะไปเลยนะ ไปหมด ตื่นเช้ามาก็ทิ้งทิ้งก่อนที่พี่วีจะขึ้นนะไปแล้ว ตื่นมาแล้วก็เว้นแล้วประมาณเนี้ยโอเคค่ะ ขอบใจมากเด้อฮะฮะฮะไอ้กระท่อมพิมพ์แคนแอบมาอยู่ใช่ไหมน้องชายเอ้ย แม่มาหาเอ้ยเอ้ยจะลงแล้วละเบามือบ๊ายบายแสดงว่าแอบกดให้ใช่ไหม ขอบใจมากจ้า เดี๋ยวเอ้ยไปหาเด้อไปเม้มหลังบ้านให้หน่อยดิเอ้ยไม่ได้ไปหาผมนานแล้วอ่ะ เดี๋ยวไปบ้านพี่จงพี่จงกำลังปัง กระท่อมพิมพ์แคนพี่จงกำลังปังได้นะตามผมนั่นแหละ นะเอาสูตรของผมเลยมาทำตรงนี้ <laughs> พวกเรากำลังจะนั่นกำลังไต่ต่อแตะต่อแตะนะ ขอบใจมากจ้าทุกคน ขออนุญาตลงไลฟ์ไปเจอกันบ้านพี่จงเด้อสุขสวัสดีทุกคน ขอให้โชคดีนะคะ ทุกท่านทุกคน ไปก่อนจ้า ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองเด้อ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยน้องรัฐจ้า ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครอง ให้แม่พวงมาแค่นี้ก็กลับไปหาให้หลายร้อยพันเท่าทวีคูณเด้อน้องพลอยด้วยเด้อน้องพลอยน้องพลอยน่าจะไปบ้านพี่จงแล้วแหละ สุขสวัสดีทุกคน ขอบคุณและขอบคุณค่ะน้องแม่สกอตด้วยเด้อ สุขสวัสดีค่ะ ดูแลซึ่งกันและกันเด้อจับไม้จับมือโชคดีค่ะ แล้วเราจะไปอยู่ด้วยกันนะคะ